มีอะไรเหรอ
จิ้มกับไข่ดี
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา โรบินสันแถววงเวียนใหญ่กันเนาะ
พี่แดกได้หมดเลยใช่ไหม
แต่ว่าบังเอิญเจอไอเนี้ยชากีมันเข้าไปเจอ มันน่าจะเป็นโคอาล่ามาร์ทปลอม
แต่ไหนเสีย
จิ้มเยอะ เราก็เลยอยากรู้ว่ามันจะเขย่าแล้ว เยอะ กลมเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เราก็กำลังเขย่าอยู่
เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่ไหนวะ
ร้านอะไร
ไม่รู้ว่ารู้แค่วงเวียนใหญ่อะไม่รู้เรียกว่าอะไร
เย็นว่ะ
ครับโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวบอก
พี่ทำแงอะไรอยู่อะครับ
หอย
ตบหอย
เฮ้ยอร่อยเว้ยแดกหอยกินไหมจะกินไหม
กินไม่เป็น
ก็ที่หอยโอเค
บอกว่าอะไรนะ
กูมีเซนว่ามันเล็กละเอียดเป็นก้อนเล็กๆหลายๆลูกว่ะ เนี่ย
เอายัง รู้สึกมันจะไม่ฟอร์มตัวว่ะ ไม่เป็นก้อน
ถ่ายแล้ว
ตอนนี้นะครับเราก็ย้ายมาที่อีกร้านหนึ่งแล้ว เป็นร้านที่ผมน่าจะกินได้เพราะเป็นผมเต้นประเด็นไม่ใช่ตรงนั้นประเด็นคือโคอาล่ามาร์ทปลอมของเรา เริ่มรู้สึกว่ามันมีการแตกตัวและเริ่มฟอร์มตัวครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นลูกก้อนหรือจะออกมาเป็นก้อนใหญ่ๆก้อนเดียว โอเคครับคัดครับ
ยังไม่5,000รอบหรอก
แกจะเอาตัวจับเขย่ามันจับไม่ต้องมันเนี่ยมันเป็นก้อนแล้วนะแก
กูว่ามันแหลกอะ
กูว่าเหมือนที่ไม้เขย่าอ่ะ
ยังไง
ก้อนเล็กๆหลายๆลูก กลม
เอายังเอายัง แกะแล้วนะ ถ่ายวิดีโอยัง
ถ่ายอยู่
เอาเหรอ งั้นเรามาแกะกันดีกว่าครับ
กูว่าไม่กลมว่ะ จะเฟลเอาอะ
ถ้ามัน โอ๊ยมันกลมแบบเละๆอ่ะมันต้องไปอยู่ในห้องที่เย็นกว่านี้
พี่สัตว์
แดกได้ อ่า
พี่อันนี้เสร็จจะไปแดกไงต่อ
กูว่าแค่นี้ไม่อิ่มมึง
โอ้โห
ไม่ถึง 25%